สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้าค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกทุกคน วันนี้จะกินอาหารเช้านะคะ อาหารเช้าของมาดามก็คือ ซูชิ อาหารญี่ปุ่น วันนี้เราจะมาทานซูชิกันนะคะ สำหรับอาหารเช้า อันนี้คือ วาซาบิ วันนี้จะลองเป็นญี่ปุ่นนะคะ ก็ ใส่ซอสจักหน่อยค่ะ ใส่ซอสจักหน่อย จะพาเพื่อนๆมากินอาหารญี่ปุ่น นะคะสำหรับเป็นอาหารเช้าของวันนี้ มาซิมเมืองพี่น้องค่ะ รสชาติจะเป็นยังไง ปกติมาดามก็กินแต่อาหารอ่าอ่า ฝรั่ง หลังจากไปอยู่ลอนดอนมาหลายปี <laughs> หลังจากไปอยู่ลอนดอนมาหลายปี บัดนี้อั่น กลับมาเมืองไทยก็เลยสิมากิน อาหารญี่ปุ่นเนาะค่ะเนาะ ปกติก็กินอาหารแต่อาหารอินเดียโรตีอหยังประมาณนี้เนาะพี่น้องค่ะ วันนี้เราจะมาชิม ซูชินำกัน ซิมมันก่อนคำแรกว่ารสชาติจะเป็นยังไงพี่น้องค่ะ ชิมดูนะคะ นี่ค่ะซูชิ ซูชิซูชิบ่แม่นปลาแดกเด้ซูชิพี่น้องจ๋า อืม โอ้ย คือสิบ่ไหวเด้อพี่น้องค่ะ วาซาบิ มันเข้าหูดัง มันเข้าหูดังมาดัง อืมมันก็แซ่บอยู่เด้อพี่น้องจ้ะ มันก็แซ่บอาหารไผอาหารมันเนาะ มันก็อาหารไผอาหารมัน แต่ว่า ก็โอเคอยู่ ไข่ ไข่ปลาริวกิวหรือหยังบ่รู้อันนี้จะเป็น แซลมอนนะคะ แซลมอนซิมมันกันเด้อพี่น้องจ้ะ อาหารเช้า อาหารญี่ปุ่น วันนี้มารับประทานอาหารญี่ปุ่นนะคะ หน้าตาอาหารญี่ปุ่น มาดามยังไม่ได้กลับมาเลเซียเลยจ้ะเด้อ ยังไม่ได้กลับมาเลเซียนะคะ ยังอยู่ที่เมืองไทยอยู่ บ่ฮู้ว่าสิได้กลับยามใดพี่น้องค่ะ ยังบ่รู้ว่าจะได้กลับเมื่อใดพี่น้องจ้ะ พยาบาลจมแปดแปดอยู่ จมแปดแปดยังวะติ บ่มีใดมึงบักนิกกี้ ไม่มีใครดูบักนิกกี้ช่วยว่าซ่านว่าจมแปดแปดอยู่ โทรมาจมให้มาดาม ถามอยู่นั่นเมื่อใดสิกลับมาเมื่อใดสิกลับมา จมแปดแปด ว่าให้เราเลี้ยงอยู่หั่นน่ะ โอ้ยกินอาหาร ญี่ปุ่นแล้วสิมา เว้าให้ฟังเลยค่ะเด้อว่า ถามว่า ชอบไหมมาดามชอบ เอา ชอบอาหารอันญี่ปุ่นบ่ บ่แซ่บ <laughs> คนอื่นบ่ฮู้เด้อค่ะเด้อแต่ว่ามาดามสำหรับมาดามว่าบ่แซ่บ บ่ชอบ แต่ก็กินได้ แต่เจ้าให้ชอบไหมไม่ชอบ พอกินได้ค่ะ ถามว่าให้ชอบไหมไม่ชอบ ชอบใครชอบมันเนาะค่ะเนาะ ชอบใครชอบมัน โอเคค่ะ คลิปนี้ก็ฝากไว้ซ้ำนี่เนี่ยพาเพื่อนๆมากินอาหารเช้ากับมาดามนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามาติดตาม ชีวิตของมาดามคลิปนี้สวัสดีค่ะ